I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
พี่ฟิว
ฮะ
เห็นนะนิดเดียวนะเนี่ย
เมื่อกี้กูวิ่งไปอย่างมั่นใจเหี้ยโดนยิงหัวแตกเลย
แต่ผมว่าผมตลายก็ที่ล่างมาอยู่ดีอะพี่ฟิว
กะโหลก
ตังอัดในความโง่ไง
แล้วอ่ะ
โดนอะไร
บีเยอะบีเยอะครับบีเยอะครับบีเยอะ เยอะบีเยอะบีเยอะวาง
แล้วออกหลัง
โอ้โหบันไดเรื่องนึง
Bomb has been planted.
เดี๋ยวแม่นั่งรถเลยไอสัตว์นั่งรถเล่นเหรอเดี๋ยวแม่ ไอสัตว์นั่งรถเล่นเหรอ ไอสัตว์กูยิงคารถเลยเหี้ย
Bomb.
เดี๋ยวแม่นั่งรถเลยไอสัตว์